วันวัดพูดใหพี่น้องเด้อเดี๋ยเอนี้เป็นทางข่าวทางข่าวขึ้นข่าวกินขบวนวะกินว่าขบวน บรรยากาศห้องหอ,หอ,หอวัดภูธรมประักสวัสดีอาจารย์สวัสดีัเป็จะได้มาทงที ไอ้เด็เนาะอยมาทำประเทต่างประเทศหรอโอเจ้ามาทำประเทเจ้าังภาษาเราบุเรื่องแต่ว่าพอเขาใจ y งมบ่เต็มไม่ธรรมดาอื ดิอันก็ไทยแหละผมเองใช่ได้เลยถ้าบกิดถึงประเทศไหนปะถึงไปอนนี้ไปปราสาทหร โอ้เทิงั่งไว้่ดุ่นห่้เ่าอกด้ไหวแค่เิงด้เออมไมอยู่นี่เด้อเพ่ให้ขเถิงเถง เออขาคือขึนอ้ขนน้ำห้องขึงนข้นน้ำบริเวยเมืองเนี้ย I you know told <laughs> uh, about it a lot. Right. Um, unfortunately, I can't recall, but yeah. yes, you, there is some particular symbolism about the shuffles. Um, Do yeah. uh, oh, um, oh. you remember what they told about those, Kim? The um, the pillars in the prime

Você viu, viu,

หันน้อยขันเคนบ่มาบอกว่